บุญคุณของพ่อกับแม่ ชาตินี้ คงชดใช้ไม่หมดหรอกครับ ผมรักแม่นะครับ
แม่ก็รักเขมลูกแม่รักเขมมาก
พ่อกับแม่เนี่ย เลี้ยงเขมมายี่สิบกว่าปี พวกเราเนี่ย รักเขมด้วยใจจริง พ่อกับแม่เนี่ย ยังรักเขมเหมือนเดิม รักเท่าเดิม รักตลอดไปนะลูก
ถึงจงรักจะชั่วมากแค่ไหน แต่มันก็ไม่เกี่ยวกับเขมนะลูก เลิกคิดมากนะลูก จำเอาไว้ ว่าเขมเกิดมาเป็นลูกของพ่อกับแม่ แต่แค่อาศัยท้องจงรักมาเกิดเท่านั้นเอง จำไว้นะลูกเข้าใจนะลูกนะ อย่าพูดให้แม่ได้ยินเด็ดขาด ว่าเขมไม่ใช่ลูกของพ่อกับแม่ มันจะทำให้พ่อกับแม่เสียใจมากนะลูก
ได้ครับ ผมจะไปพูดให้พ่อแม่เสียใจอีก
แบบนี้ก็แสดงว่า เทียนกับคุณเขมเป็นพี่น้องกันนะสิคะ นี่คุณเขม ต่อไปนี้เราต้องรักกันแบบพี่น้องแล้วนะคะ
พ่อ
คงอย่างนั้นมั้ง
พ่อ เลิกแกล้งผมสักทีเถอะนะ ผมอยากเป็นทั้งลูกพ่อกับแม่แล้วก็ ขอเป็นลูกเขยพ่อกับแม่ด้วยได้ไหมครับ
อืมเดี๋ยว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 เทียนไปตกลงว่าจะแต่งงานกับคุณเขมเมื่อไหร่คะมันลูกคงลูกเขยอะไร
เอาเป็นว่า ไปคุยกันเองแล้วกันนะลูกคืออย่างนี้เอาอย่างนี้เนี่ย พ่อกับแม่ตามใจลูกทั้งสองคนกันแล้วกันเนาะจะเป็นพี่น้องหรือจะเป็นคนรักพ่อกับแม่ก็ไม่ขัดข้องทั้งนั้นแหละลูก
ผมไม่สนแล้ว คำว่าพี่น้องเนี่ยตัดทิ้งไม่ได้เลย ผมจะเป็นคนรักของเทียนเท่านั้น
โอ้ยงั้นก็ แล้วแต่
พ่อ
จะสู้ด้วยความดี จนกว่าแสงจะส่องประกายจะสู้ด้วยหัวใจจากมือสิต้องได้ จะสู้ด้วยความดี จนกว่าแสงจะส่องประกาย จะสู้ด้วยหัวใจ จากมือสิต้องได้ ดี สิต้องได้ดี เทียนที่ซ่อนแสงอยู่ สิเฮ็ดให้หูในคุณความดี แสงสว่างจากเทียนเล่มนี้ สิคอยส่องทาง